สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง ไอทีโลคอล กันอีกแล้วนะครับ ครับเพื่อนๆเคยมีปัญหาเกี่ยวกับภาษาไหมครับ เวลาเราเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ซึ่ง หลายๆคนก็จะมีพื้นฐานทางด้านภาษาอังกฤษ พอสมควร บางท่านก็อาจจะไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ครับวันนี้ครับผมจะมาสอน วิธีการใช้ Google Translate นะครับ มาดูกันเลยครับว่า Google Translate เนี่ยใช้งานกันยังไงบ้างนะครับ ครับ ท่านเพื่อนยังไม่มี Google Translate นะครับให้เพื่อนเข้าไปที่ตัว Play Store นะครับของตัว Android ตัวนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆให้เพื่อนพิมพ์ search หาได้เลยครับ พิมพ์คำว่า Google Translate อันนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัว Google Translate เนี่ยครับ เครื่องผมเนี่ยมีอยู่แล้ว ผมก็เลย จะมี คำสั่งที่ชื่อว่าเปิดนะครับท่านเพื่อนท่านไหนยังไม่ได้ดาวน์โหลดมา มันจะมีคำสั่งคำว่าติดตั้งครับ ให้เพื่อนกดติดตั้งจนเสร็จนะครับ แล้วก็เปิดตัว Google Translate นี้ขึ้นมาได้เลยครับครับ ผมจะเปิด Google Translate ขึ้นมานะครับ ครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยครับเป็นภาษาสากลนะครับ ซึ่งใช้กันทั่วโลกนะครับ ฟีเจอร์แรกนะครับที่ ผมจะสอนนะครับก็คือ การแปลภาษาด้วยการเขียนด้วยลายมือนะครับ ให้เพื่อนแตะที่ตรงนี้ครับว่างๆหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงรูปตัวดินสอหรือปากกาตัวนี้ครับ ให้เพื่อนแตะหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเห็นไหมครับว่า จะมีคำว่าเขียนตรงนี้เลย ให้เพื่อนเขียนเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เขียนว่าคำว่าปลานะครับ ครับเห็นไหมครับ ปลาภาษาอังกฤษก็คือคำว่า fish นั่นเองนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเขียนอีกหนึ่ง คำให้เพื่อนดูนะครับ ภาษาลายมือผมอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็ ครับงูก็ภาษาอังกฤษก็คือ snake นั่นเอง ถ้าเราจะแปลจากภาษาไทยเป็น โทษทีนะครับ ถ้าเราจะแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย ก็ได้เช่นกันนะครับ ด้วยการเลือกแตะไปที่ตัวเจ้าไอคอนนี้ แล้วก็เลือกไปที่ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ ผมจะเขียนคำว่า snake นะครับ โทษทีนะครับ มันไม่พอหน้าจอ เห็นไหมครับ ตัว คำว่า snake ก็จะแปลว่างูนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนภาษาได้ตามที่เราต้องการนะครับ จากไทยเป็นอังกฤษจากอังกฤษเป็นไทย หรือจากตัวไทยเป็นภาษาอื่นก็ได้นะครับ ตามที่เพื่อนๆต้องการ ครับ ก็มีชุดภาษาให้ดาวน์โหลด กันอย่าง มากมายนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูตรงนี้ครับว่าจะโหลด ภาษาอะไร ในการใช้งานนะครับ ครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ตัวชุดภาษาเนี่ยครับ เราสามารถดาวน์โหลด แบบ คือเราดาวน์โหลดมาไว้เก็บในเครื่องไว้ก่อนครับ ในกรณีที่เราเดินทางไปต่างประเทศแล้วที่ณที่ตรงนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้งานนะครับ ซึ่งเรากดที่ไอคอนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับว่าจะมีตัวลูกศรลงแล้วก็เป็นตัวรูปฐานเนี่ยครับ คือถ้าเป็นเครื่องหมายอย่างนี้ครับ แสดงว่าชุดภาษาพวกนี้ครับยังไม่ได้ถูกดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในเครื่องของเรา นะครับ สมมุติผมจะดาวน์โหลดตัวชุดภาษา ของ สมมุตินะครับเป็นญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ จะมี pop-up ขึ้นมาครับ มาแจ้งเตือนเราว่าดาวน์โหลดชุดภาษาญี่ปุ่นนี้หรือเปล่า แปลภาษานี้แม้ไม่ได้ออนไลน์ ก็เราก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยครับปึ๊บ รอสักครู่หนึ่งนะครับ รอให้เขาดาวน์โหลด ชุดภาษาเนี่ยครับ ลงในเครื่องเรา ไฟล์ตัวชุดภาษานี่ครับ ประมาณก็น่าจะ 60 เมก ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าจะเป็นเครื่องหมายถูกต้องแล้ว ก็แสดงว่าชุดภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ถูก ติดตั้งมาในเครื่องเราของเราแล้วนะครับ เราก็แบ็กกลับไปนะครับ ก็ สองฟีเจอร์นะครับที่ผม ได้สอนไปนะครับ ก็คือแปลภาษาด้วยลายมือ แล้วก็เราสามารถดาวน์โหลดชุดภาษามาจาก ตัว ของชุดภาษาใน Google Translate เองนะครับ ฟีเจอร์ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการแปลภาษาแบบ ใช้เสียงพูดนะครับ หรือ ที่เรียกว่า conversation translation นะครับ ให้กดที่รูปไมโครโฟนตัวนี้ได้เลยนะครับ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ หมา เห็นไหมครับว่าหมาภาษาอังกฤษก็คือ dog นั่นเอง ซึ่งผมก็แบ็กกลับไปอีก แล้วก็กดที่รูปไมโครโฟนอีกนะครับ พระจันทร์ เห็นไหมครับ ก็กลับไปครับ ผมจะแปลจากอังกฤษเป็นภาษาไทยมานะครับ Moon ก็แปลว่าดวงจันทร์นะครับ ซึ่งตัวฟีเจอร์นี้ก็ง่ายครับ ถ้าสมมุติเราเดินทางไปไหน ไปเจอ สมมติเราเดินทางไปท่องเที่ยวครับ ไปต่างประเทศหรือจะไปในประเทศเราก็ได้ ไปเจอชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งเรา ไม่เก่งภาษาอังกฤษ เราก็สามารถใช้ตัวฟังก์ชันนี้ครับ พูดกับฝรั่งได้ หรือให้ฝรั่งพูดให้เราฟัง เราก็จะแปลได้นะครับ ครับ ก็ผ่านไปนะครับสำหรับอีกหนึ่งฟีเจอร์ ของ Google Translate นะครับ ครับ ก็มาดูอีกหนึ่ง ฟีเจอร์นะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็ใช้งาน ได้ง่ายอีกเหมือนกันนะครับ ด้วยการ ใช้กล้องนะครับ Light Camera Translation นะครับ ครับให้เพื่อนๆกดไปที่รูปกล้องนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า ตัว โลโก้ของเครื่อง ของเจลล้างมือที่ผม ถ่ายให้เพื่อนๆเห็นนะครับ จะแปลเป็นภาษาไทยเลยเห็นไหมครับ ครับตัวนี้ก็ใช้ง่ายเหมือนกันครับ มันแปลภาษาได้เรียลไทม์เลยครับ ใช้กล้องของเราในการแปลภาษา ใช้ได้ทุกที่นะครับ เมื่อเราเดินทางไปไหน ไปเจอข้อความภาษาอังกฤษที่เราไม่สามารถแปลได้ เราก็สามารถใช้ตัว ฟีเจอร์นี้ครับ แปล ได้นะครับ ครับ ก็ ตัวนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ก็ ใช้กล้องครับ ในการแปลภาษาเรียลไทม์ครับ แล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์หนึ่งก็ใช้ตัวแท็กจากรูปที่เรามีในเครื่องครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ เราก็กดจิ้มเข้าไปครับ ซึ่งผมดาวน์โหลดมาแล้วครับ ตัว แปลภาษาเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เป็นรูปภาพที่เราสามารถแปลได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นข้อความ ภาษาอังกฤษ เห็นไหมครับ ตัวนี้ใช้ง่ายมากเลยนะครับ เพื่อนๆลองปรับใช้ดูนะครับ ครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ครับ ก็ ฟีเจอร์สุดท้ายนะครับ ซึ่งผมจะสอนกับเพื่อนๆนะครับ เป็นฟีเจอร์ ตัวแท็บข้อความจาก ข้อความที่เราถ่ายหรือข้อความที่เรามีจากตัวไฟล์ในรูปในอัลบั้มรูปในเครื่องของเรานะครับ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่ตัว ตั้งค่าของเราครับโดยกดไปที่ตัว ชื่อของเราก่อนนะครับที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่คำว่าการตั้งค่านะครับ แล้วก็ เลือกไปที่คำว่าแตะเพื่อแปลนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ครับแตะเพื่อแปลครับมันก็จะบอกเราว่า แตะการแจ้งเตือน แตะเพื่อแปลหรือไอคอนแบบลอยเพื่อแปลจากที่ใดก็ได้ ซึ่งเราก็มา ติ๊กให้มันใช้งานอยู่นะครับ ตรงนี้ครับแสดงไอคอนแบบลอย ก็เป็นยังไงครับผมจะติ๊กถูก ไว้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ back กลับมา ครับผมก็จะ สาธิตให้ดูนะครับซึ่งผมก็จะเข้าไปที่ ตัว วิกิพีเดียนะครับ ซึ่งผมก็จะเข้าไป เห็นไหมครับตัวไอคอนแบบลอยที่เราติ๊กถูกไว้ก็จะแสดงให้เห็นตรงหน้าจอของเรานะครับ ครับซึ่งเราจะแปล คำไหนเราก็แค่ กด ตัวไฮไลท์ไปที่ตัวเขานะครับ เห็นไหมครับเราก็ลากไปเลยครับว่า สมมุติเราจะเลือกคำนี้ครับเห็นไหมครับ ตรงรูปจุดไข่ปลา3จุดนี้ครับให้เพื่อนกดเข้าไปได้เลยครับแล้วก็ให้เพื่อนกดคำว่าแปล เห็นไหมครับตัว ข้อความที่เราเลือกแท็บไว้นะครับก็จะแปลให้เพื่อนเห็นในหน้าต่างนี้นะครับ ก็ผมก็จะ แปลให้เพื่อนสาธิตให้เพื่อนดูอีกสักหนึ่งตัวอย่าง ครับแล้วก็ กดไปที่จุดไข่ปลา3จุดครับ แล้วก็แปลครับเห็นไหมครับซึ่งตัว ฟีเจอร์นี้ครับก็ใช้งานได้ ดีอีกเช่นกันนะครับ สามารถแปลได้อย่างเรียลไทม์เหมือนกัน ครับก็เพื่อนๆก็ลอง นำไปใช้นำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวเจ้า Google Translate นะครับซึ่ง ผมคิดว่าครับมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเพราะภาษาอังกฤษนะครับเป็นภาษาที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ